โอเคนะครับ ต่อไปเราจะไปที่ band match นะครับ เพื่อทำการทำค่าดัชนีนะครับ ใส่สูตรค่าดัชนีเพื่อใช้ในการประมวลผลภาพนะครับ โดยไปที่คลิกที่ Collocate ภาพที่ เจ็ด ก่อนครับ แล้วก็ไป Raster นะครับ Band Match ภาพแรกเลยนะครับ ไปนะครับ อันนี้จะเป็น Collocate นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ band ที่เราจะใช้นะครับ ของผมเป็น N D W I นะครับ ตรงนี้ก็เป็น ศูนย์ ศูนย์ นะครับ แล้วต่อไปเราจะใส่สูตรนะครับ ให้ไปที่ edit expression นะครับ อ่า จะได้มาอย่างนี้นะครับ สูตรแรกที่เราใช้นะครับก็คือ if if วงเล็บ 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 สามตัวเลยนะครับ string b สามขีดสิบแปดนะครับ นี่นะครับตัวนี้แล้วก็ลบด้วย string b แปดขีดสิบแปดนะครับ อ่า แล้วก็วงเล็บปิดหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ slash นะครับ วงเล็บเปิด b สามขีดสิบแปดนะครับ บวก b แปดขีดสิบแปดนะครับ วงเล็บปิด เครื่องหมายมาก เอ่อ เครื่องหมายมากกว่า แล้วก็เท่ากับศูนย์นะครับ วงเล็บปิดทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ or นะครับ or นะครับ ที่แปลว่าหรือนะครับ วงเล็บสองครั้งนะครับ เป็น string b สาม ยี่สิบหกนะครับ b สาม ยี่สิบหก ลบ b แปด ยี่สิบหก นะครับ อ่า แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ หาร วงเล็บเปิด b สาม ยี่สิบหก นะครับ บวกนะครับ b แปด ยี่สิบหก นะครับ แล้วก็วงเล็บปิดสองครั้งนะครับ เครื่องหมายมากกว่าเท่ากับศูนย์เหมือนเดิมครับ แล้วก็วงเล็บปิดหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ then นะครับ t h e n หนึ่ง l e l s e นะครับ ศูนย์นะครับ P L S D ศูนย์ โอเค บางอันมันเขียนชิดกันไม่ได้นะครับ ตอนนี้โอเคสูตรเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นกดโอเคเลยนะครับ แล้วก็โอเคเลยนะครับ อ่า เราจะได้ภาพมาอย่างนี้นะครับ สูตร เอ็น ดี ดับเบิลยู ไอ นะครับ จะมีภาพเป็นสีขาวดำนะครับ สีขาวคือพื้นที่ที่มี พื้นที่ที่มีน้ำนะครับ ส่วนสีดำนะครับ เป็นพื้นที่ที่ไม่มีแหล่งน้ำนะครับ ออกแบบมาเพื่อดูค่าการสะท้อนของน้ำในช่วงคลื่นที่มีที่ตามองเห็นนะครับ ก็จะได้ภาพอย่างนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นช่วงที่มีแหล่งน้ำนะครับ เดี๋ยวลองเปิดภาพมาเทียบสักตัวนะครับ มันจะเป็นภาพตรงช่วงบริเวณที่เกิดไฟไหม้นะครับ อืมรอสักครู่นะ โอเค สังเกตนะมันคือภาพเดียวกันนะ มันคือบริเวณเดียวกันนะ รอยตัดช่วงนี้นะครับ เนี่ยครับ เหมือนกันเลยฮะ โอเคนะครับ ต่อไปคลิปหน้าจะเป็นสูตรของ เอ็น บี อาร์ นะครับ มี เอ็น บี อาร์ สองสาม ตัวที่จะให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ